ใครๆก็อยากดังมีอำนาจและเงินบางคนอยากได้ครบทุกอย่างบางคนขอแค่มีเงินเพราะเงินสามารถซื้อได้ทุกอย่างซื้อบ้านหลังใหญ่ซื้อรถแพงๆซื้อแบรนด์เนมหรูๆไม่ใช่แค่คนธรรมดาที่อยากได้ของเหล่านี้แม้แต่ดาราก็ยังหลงไหลเงินจนยอมทำผิดพลาดเพื่อให้ได้สิ่งที่อยากได้ แล้วมีดาราคนไหนบ้างที่ทำผิดจนต้องโดนคดีถึงขั้นนอนคุก พิงกี้สาวิกาชัยเดชนักแสดงสาวพิงกี้สาวิกาชัยเดชจำเลยที่เจ็ดในคดีแชร์ Forex สาม ดี ทนายยื่นแคชเชียร์เช็คห้าล้านเป็นหลักประกันภายใต้เงื่อนไขห้ามเดินทางออกนอกราชอาณาจักรและให้รายงานตัวต่อศาลทุกเดือนขอย้อนวันวานชีวิตของพิงกี้ตั้งแต่วันที่ก้าวเท้าเข้าไปใช้ชีวิตชาติอยู่ในเรือนจำนานร่วมสามเดือนจุดเริ่มต้นแชร์ลูกโซ่นรก Forex สาม ดี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีรายงานคดีแชร์ลูกโซ่ Forex สาม ดี ซึ่งมีผู้เสียหายกว่า สามหมื่น รายมูลค่ากว่า สี่หมื่น ล้านโดยผู้โดนฟ้องร้องในครั้งนั้นคือนายอภิรักษ์กฎที่ ซี อี โอ ของบริษัท Forex สาม ดี ซึ่งครอบครัวของพิงกี้ถูกชักชวนให้เข้าร่วมลงทุนด้วย ดังนั้นในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พิงกี้และครอบครัวจึงต้องเดินทางไปให้ปากคำในฐานะพยานเหตุเพราะพิงกี้มีรูปคู่นายอภิรักษ์ในงานเปิดตัวโชว์รูมรถส่วนพี่ชายพิงกี้เคยโพสต์ชักชวนคนให้ไปลงทุนกับ Forex สาม ดี มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พิงกี้ให้ปากคำคดี Forex สาม ดี ฐานะพยานหลังจากปี หกสอง เรื่องเงียบหายไปจนกระทั่งเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายอภิรักษ์กฎที่ผู้บริหารบริษัท Forex สาม ดี ถูกจับกุมข้อหาฉ้อโกงโดยพิงกี้สาวิกาชัยเดชพร้อมครอบครัวได้เดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ ในฐานะพยานอีกครั้ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พิงกี้ปฏิเสธข้อหาคดี Forex สาม ดี ทั้งหมดเดือนมีนาคมปีที่แล้ว ดี เอส ไอ แจ้งข้อกล่าวหาพิงกี้และครอบครัวสามข้อคือนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ก่อให้เกิดความเสียหายแก่ประชาชนร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนและร่วมกันฉ้อโกงผ่านระบบเว็บไซต์แชร์ Forex สาม ดี รวมถึงช่องทาง Facebook พิงกี้ปฏิเสธว่าตนไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องและยืนยันว่าตนเป็นหนึ่งในผู้เสียหายแต่สาเหตุที่ต้องเข้าพบพนักงาน ดี เอส ไอ เป็นเพราะว่าคดี Forex สาม ดี มีการเปลี่ยนสำนวนคดีใหม่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พิงกี้เผยโดนโกงเงินเก็บหายเกลี้ยงต่อมาในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พิงกี้สาวิกาออกมาเปิดใจผ่านรายการแฉช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ถึงกรณีโดนโกงเงิน Forex สาม ดี สูญเงินเก็บกว่า สิบ ล้านบาท โดยอมรับว่าเป็นเพราะเธอไม่ได้วางแผนให้ถี่ถ้วนก่อนจะลงทุนพิงกี้ถือว่าการโดนโกงครั้งนี้เป็นบทเรียนที่สำคัญของเธอแต่มองว่าไม่เป็นไรเพราะเชื่อว่าเป็นจังหวะชีวิตเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ศาลสั่งฟ้องค้านประกันตัวส่งเข้าเรือนจำทันทีวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โลกโซเชียลฮือฮาทันทีเมื่อมีกระแสข่าวพิงกี้ถูกคุมตัวขังที่เรือนจำในฐานะจำเลยที่สองโดยมีแม่สริญญาชัยเดชและพี่ชายกิติเชษฐ์เดิมชื่อสรายุทธชัยเดชถูกคุมตัวในฐานะจำเลยที่สามและหนึ่งตามลำดับ หลังพบว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีฉ้อโกง Forex สาม ดี โดยศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกศาลพิจารณาว่าจำเลยมีความผิดฐานร่วมกันทุจริตหลอกลวงสามข้อคือนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ก่อให้เกิดความเสียหายแก่ประชาชนร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนและร่วมกันฉ้อโกงผ่านระบบเว็บไซต์แชร์ Forex และ Facebook ซึ่งเป็นข้อหาที่พิงกี้เคยปฏิเสธไปทั้งหมด สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ศาลได้ให้ประกันตัวด้วยหลักทรัพย์ ห้า ล้าน ในที่สุดศาลได้ให้ประกันตัวชั่วคราวดาราสาวพิงกี้สาวิกาชัยเดชจำเลยที่ เจ็ด ในคดีแชร์ Forex สาม ดี ทนายยื่นแคชเชียร์เช็ค ห้า ล้านเป็นหลักประกันภายใต้เงื่อนไขห้ามเดินทางออกนอกราชอาณาจักรและให้รายงานตัวต่อศาลทุกเดือน ใบเตยอาสยามสู้คดีแชร์ลูกโซ่ Forex สาม ดี สู่วันนี้ที่ศาลยกฟ้อง ยี่สิบ มีนาคม หกสิบเจ็ด ใบเตยอาสยามได้รับข่าวดีเมื่อศาลตัดสินยกฟ้องในคดีแชร์ลูกโซ่ Forex สาม ดี เปิดใจครั้งแรกเตรียมกลับเข้าสู่วงการบันเทิงเต็มตัวพร้อมย้อนไทม์ไลน์ตลอดหนึ่งปีกว่าที่นักร้องสาวนุ่งสั้นคนนี้ต้องเผชิญเมื่อบ่ายวันนี้ ยี่สิบ มีนาคม หกสิบเจ็ด ใบเตยอาสยามออกมาเปิดใจครั้งแรกหลังได้รับข่าวดีเนื่องจากศาลอาญามีคำสั่งยกฟ้องในคดีแชร์ลูกโซ่ Forex สาม ดี ที่เจ้าตัวมีส่วนเข้าไปพัวพันตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ย้อนไทม์ไลน์ตั้งแต่วันแรกที่ใบเตยอาสยามไปพัวพันกับคดีแชร์ลูกโซ่ Forex สาม ดี ปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ดีเจแมน ได้รับการชักชวนให้ร่วมลงทุน Forex สาม ดี เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กรมสอบสวนคดีพิเศษเรียกใบเตยและดีเจแมนเข้ามารับทราบข้อกล่าวหาหลังจากการตรวจสอบพบว่ามีส่วนในการกระทำผิดจริง สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ใบเตยและดีเจแมนได้เดินทางมาที่กองคดีการเงินนอกระบบทั้งคู่ได้ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดี เอส ไอ เผยว่าใบเตยและดีเจแมนได้ดำเนินการส่งหนังสือแก้ข้อกล่าวหาพร้อมนำเอกสารธุรกรรมทางการเงินของทั้งคู่มา ซึ่งทุกอย่างครบถ้วนเรียบร้อย เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ใบเตย ดีเจแทน แถลงชี้แจงพร้อมยืนยันความบริสุทธิ์ใจที่บริษัท อาร์ เอส สิบ เมษายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก ใบเตยขอเลื่อนฟังคำสั่งอัยการคดีแชร์ Forex สาม ดี โดยส่งตัวแทนแจ้งเหตุป่วยเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาล เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อัยการสั่งฟ้องดีเจแมนและใบเตยคดี Forex สาม ดี และนำตัวไปจำคุกที่เรือนจำ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศาลอนุญาตปล่อยตัวชั่วคราว ใบเตยอาสยาม ด้วยวงเงิน ห้า ล้านบาทหลังความพยายามยื่นขอประกันตัวต่อศาลถึง สาม ครั้งพร้อมกำหนดเงื่อนไขติดกำไล อี เอ็ม ห้ามออกนอกประเทศ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศาลสั่งยกฟ้อง ใบเตยอาสยาม คดีฉ้อโกงแชร์ลูกโซ่ Forex สาม ดี หลังจากออกจากคุกเธอได้ให้สัมภาษณ์ว่าอนาคตต่อจากนี้ก็ทำงานอย่างเดียวเลยค่ะทำมาหากินเต็มที่เพื่อเลี้ยงเวทมนต์อย่างดีที่สุดและคงกลับไปรับใช้แฟนเพลงแฟนละครเหมือนเดิมค่ะขอบคุณทุกกำลังใจคือจะบอกว่าทุกคนอยู่เคียงข้างใบเตยเสมอเลยขอบคุณทุกคนทุกค่ายที่ติดต่องานมาขอบคุณทุกเจ้าภาพที่ยังเชื่อมั่นและยังเอ็นดูศิลปินนุ่งสั้นคนนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ กันกันตถาวรจากกรณีบริษัท ดิไอคอนกรุ๊ปจำกัดดำเนินธุรกิจขายสินค้าเข้าข่ายแชร์ลูกโซ่กล่าวหาหลอกให้ลงทุนและหาลูกไก่มาเป็นสมาชิกโดยไม่ได้ขายสินค้าจริงสร้างความน่าเชื่อถือด้อยการนำดารานักแสดงชื่อดังมาร่วมโปรโมทแต่หลังจากผู้เสียหายตัดสินใจเข้าร่วมกลับเอาเงินไปจมและถูกเกลี้ยกล่อมให้หาเครือข่ายเพิ่มเติมเพื่อให้ได้เงินคืนและได้มีผู้เสียหายเข้ามาร้องเรียนจำนวนมาก ซึ่งหนึ่งในนั้นมีชื่อของดาราคนดังอย่างกันกันตถาวรมีตำแหน่งอยู่ในบริษัท ดิไอคอนกรุ๊ปด้วยแต่กันได้ออกมาแถลงยืนยันไม่ได้เป็นผู้บริหาร ดิไอคอนกรุ๊ปไม่ได้มีอำนาจในการลงนามเป็นเพียงผู้รับจ้างงอและพิธีกรตามงานต่างๆที่บริษัทจัดขึ้นส่วนที่คนเรียกบอสกันนั้นเป็นการให้เกียรติกันและยังบอกอีกว่าถูกก็ว่าไปตามถูกผิดว่าตามผิด สำนักงานปปง.ได้มีคำสั่งอายัดทรัพย์ของบริษัท ดิไอคอนกรุ๊ปจำกัดโดยมีชื่อของกันกันตถาวรดารานักแสดงชื่อดังซึ่งเป็นทรัพย์สินประเภทเงินในบัญชีซื้อขายหลักทรัพย์เงินในบัญชีเงินฝากกระแสรายวันเงินในบัญชีเงินฝากออมทรัพย์และเงินในบัญชีซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลและสินทรัพย์ดิจิทัลจำนวน สิบเอ็ด รายการรวมราคาประเมินทั้งสิ้นประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ห้าแสนสี่หมื่นแปดพันเจ็ดสิบหก บาทพร้อมดอกผลไว้ชั่วคราวมีกำหนดไม่เกิน เก้าสิบ วัน มินพีชญาวัฒนามนตรีตกเป็นผู้ต้องหากรณีเป็นบอสดาราธุรกิจขายตรงดิไอคอนกรุ๊ปโดยหลังจากที่ถูกพนักงานสอบสวนควบคุมตัวเพื่อสอบปากคำมินพีชญาก็ถูกควบคุมตัวไปยังศาลอาญารัชดาเพื่อฝากขังต่อศาลครั้งแรก พร้อมทั้งร้องขอว่าการสอบสวนยังไม่เสร็จสิ้นต้องสอบพยานจำนวนมากเวลา สิบสอง วันตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และคัดค้านการประกันตัวเพราะเป็นคดีที่ส่งผลกระทบแก่ประชาชนจำนวนมากมีความเสียหายมากเกรงว่าจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานโดยศาลพิจารณาคำร้องแล้วอนุญาตให้ฝากขังได้ แซมยุรนันท์ถูกจับกุมในความผิดฐานฉ้อโกงประชาชนและนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลอันเป็นเท็จเนื่องจากเป็นหนึ่งในผู้มีอำนาจและส่วนเกี่ยวข้องระดับสูงของบริษัท ดิไอคอนกรุ๊ปจำกัดที่ถูกกล่าวหาว่ามีพฤติกรรมหลอกชักชวนให้ประชาชนมาร่วมลงทุนแต่สุดท้ายกลับไม่ดำเนินการตามที่ตกลงไว้ โดยแซมยุรนันท์มินพิชยาวัฒนามนตรีและกันกันตถาวรโดนจับกุมพร้อมกันในคดีดิไอคอน เชน ธนาไตรฉัตรภูโชคอนันท์ อดีตศิลปินบอยแบนด์วง Nice to Meet You ก้าวเข้าสู่วงการธุรกิจตั้งแต่อายุ สิบเก้า ปีเปิดร้านขายสินค้ากิฟต์ช็อปจนมาค้นพบว่าตัวเองชอบเทรนด์จับกระแสอาหารเสริมเพื่อสุขภาพจนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้ลงทุนเปิดบริษัทอมาโดกรุ๊ปจำกัดดำรงตำแหน่ง ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร โดยบริษัทประกอบธุรกิจขายอาหารเสริมสกินแคร์ขายปลีกทางอินเทอร์เน็ตในแบรนด์อมาโด มีทุนจดทะเบียนบริษัท สี่สิบสาม ล้านบาท จดทะเบียนวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด บริษัทอมาโดกรุ๊ปจำกัดมีรายได้รวมเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ ล้านบาท มีกำไรราว สามสิบเจ็ด ล้านบาท และมีทรัพย์สินบริษัทรวมกว่า สองร้อยห้าสิบ ล้านบาทเชนธนาถูกบริษัทไทยยินตันจำกัด ซึ่งเป็นบริษัทรับผลิตอาหารเสริมได้เข้าแจ้งความดำเนินคดีในข้อหา ร่วมกันฉ้อโกง โดยอ้างว่าบริษัทได้ส่งสินค้าไปให้แต่อมาโดกรุ๊ปไม่ยอมจ่ายค่าสินค้ามูลค่ากว่า เจ็ดสิบเก้า ล้านบาท อ้างว่าทำผิดสัญญาสินค้าไม่ได้คุณภาพตามที่สั่งในครั้งแรกพนักงานสอบสวนกกหนึ่งบกปเห็นว่าคดีนี้เป็นคดีแพ่งฝ่ายโจทก์จึงนำหลักฐานเข้ายื่นฟ้องต่อศาลเองต่อมาอัยการมีความเห็นสั่งฟ้องและให้พนักงานสอบสวนออกหมายเรียกแต่ปรากฏว่าเชนธนาและภรรยาทำหนังสือขอเลื่อนถึงสามครั้งโดยครั้งล่าสุดส่งหนังสือขอเลื่อนมาในวันนัดอ้างเหตุผลปัญหาสุขภาพและติดธุระ บางอย่างพนักงานสอบสวนจึงออกหมายเรียกรอบที่สองโดยนัดหมายวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ยังอยู่ในขั้นของตำรวจ